โอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMAIL ครับ ก็อยู่ใน Roblox โหมด Blox Fruits เช่นเคยนะครับผม part นี้ก็ จะมาทำตัวฮาคิสังเกตนะครับผมก็คือจะเป็นฮาคิ V2 จาก part ที่แล้วเราทำดาบคู่โอเด้งมานี่เลย สุดที่เลเวลเนี่ยก็ยังเก็บไม่ครบนะครับก็เก็บมาได้200กว่า ส่วนฮาคิที่เราจะทำฮาคิสังเกตนะครับผม ขั้นแรกเลยเราต้องมาเช็คฮาคิของเราก่อนว่าอยู่ระดับเท่าไหร่นะครับ จะพาเช็คเลย ก็ของพี่ตอนนี้จะอยู่ที่ 5,000 แล้วนะครับก็คือคุณมีสิทธิ์ไปทำฮาคิ V2 ได้แล้ว ก็ใครยังไม่ครบก็มาเก็บฮาคิให้ครบนะครับวิธีการเก็บก็คือเปิดฮาคิแบบนี้แล้วก็ตีมอน หลบมอนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ 5,000 ครั้งนะครับผม ก็มันต้องใช้เวลานะไม่ต้องไปกดดันในการทำนะครับก็คือฟาร์มมอนไปเรื่อยๆแหละแล้วก็ ทำการหลบไปเรื่อยๆจนครบ 5,000 นะครับ ถึง 5,000 มันก็จะมีตัวข้อความเด้งแจ้งเตือนหน้าจอเรานะครับ ว่าฮาคิเราครบแล้ว วิธีการทำเราก็จะไปที่โลก3นะครับเราต้องไปทำที่โลก3นะตอนนี้พี่มาโลก1เพื่อที่จะมาเช็คเฉยๆนะครับว่าฮาคิเราถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โลก3นะครับ Let's go man โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรา มาจากโลก1เนาะเราก็จะมาคุยกับ NPC ที่อยู่หน้าแมนชั่นนะครับหรือว่าที่สุ่มผลกอเต่านั่นเอง เขาก็จะบอกว่าให้เราช่วยกำจัดโจรนะครับที่มาทำลายเมือง50ตัวนะครับ quest จะอยู่ด้านข้างเลยในเมือง quest นี้ทำแล้วก็จะได้ EXP ด้วยนะกับตังนะครับ วิ่งมาฝั่งนี้เลยนี่ จะเป็นมอนที่อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรตึกพังๆครับตึกร้างนะครับผม จะมีทั้งหมด6ตัวนะ ไปบ้านร้างพอดีที นี่ประมาณนี้มีทั้งหมด6ตัวนะครับเราก็จะฟาร์มจน50ตัวเลยนะครับผมก็ พอมันครบ50ตัวเนี่ย quest มันก็จะเด้งนะแล้วก็เราจะกลับไปคุยที่เดิม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราตีมอนทั้งหมด50ตัวที่ขอไปตีเรามากดรับอีกรอบนะครับ ขอบอกขอบคุณมากเราให้ไปหากัปตันอิเลฟเว่นนะครับหรือว่า แจ็คสเปโร่ได้เลย <laughs> บอสช้าง นี่ยืนหน้าละห้อยอยู่พอดีเลย ลุยครับ สับกันเลย ถึกนะ คือเหมือนในเรื่องเนี่ยในเรื่องตัวเขาก็นอกจากความสามารถในการถึกก็ไม่มีอะไรนะ ลุยให้ตายครับ เอาให้ตายกันไปข้าง โดนชน มา เรียบร้อยครับ มันก็จะขึ้นข้อความฉันได้รับความพ่ายแพ้ฉันยอมรับความพ่ายแพ้เหมือนคล้ายๆ quest ของโลก2ที่ไปตีจดเจเรมี่นะ ให้ใคร คุณอาจสามารถชนะฉันได้แต่คุณไม่สามารถชนะผู้ชายคนนั้นได้คือใครเอ่ย เราจะไปพิสูจน์กันว่าคือชายคนไหน โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราตีบอสช้างเสร็จแล้วก็กลับมาที่เดิมนะมาคุยกับ NPC ตัวเดิมเลย ไม่รู้ว่าชายคนไหนนะที่เขาจะให้เราไปสู้ เมืองนี้มีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วเขาได้ยินว่าซ่อนสมบัติหนออันนี้คือหาสมบัตินะครับ เดี๋ยวพี่จะออกตามล่าเลยอยู่ในเกาะเต่านี่แหละ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เขาบอกให้เราหาสมบัตินะเราก็วิ่งตรงมาเลยนะครับออกจากแมนชั่นนี่ตรงนี้วิ่งตรงยาวเลย ตรงยาวนะครับ อยู่ด้านหน้านี่เองนี่เห็ดตัวเตียงแดงตัวนี้ ซอกนี้นะครับเราใช้ skill พังไปเลย โอ้ สมบัติเจ้าไปซ่อนไว้ไหนนี่ เหมือนว่าเราจะเจอแล้วแล้วได้อะไรมาด้วยแเป็นหมวกนะครับ เป็นหมวกมาแล้ว เอ้าประตูปิดพังอีกรอบ อันนี้จะเป็นภารกิจที่3แล้วนะครับที่เราทำจาก NPC ตัวนั้นนะทุกคน พี่ก็จะกลับไปคุยกับเขาอีกรอบนะไม่รู้มันมีอะไรให้ทำอีกหรือเปล่า ไอ้ชายคนนั้นที่พูดถึงยังไม่มานะหมายถึงชายคนไหนเอ่ยแจ็คเขาได้กล่าวไว้ ขอบคุณมีความสุขกับรางวัลของเจ้า การเชิญที่เหลือ บริเวณนี้ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราหากล่องสมบัติมาเสร็จปุ๊บอย่างที่เราจะทำต่อไปอย่างที่2ก็คือ หาผลไม้เขาจะให้รวบรวม3ชนิดนะครับก็จะเป็นกล้วยแอปเปิลแล้วก็สับปะรดนะครับผม3อย่าง เดี๋ยวเราจะออกล่ากันเลย ก็จะแยกเกาะเนาะมันก็จะมีทั้งหมด3เกาะนะครับ เกาะแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นสับปะรดนะครับอยู่เกาะเริ่มต้นเลยของโลก3เกาะ2ก็จะเป็นเกาะต้นไม้ยักษ์นะครับ ก็จะเป็นกล้วยเดี๋ยวพี่พาไปหาละกันโอเคครับทุกคนหลังจากที่เรา ออกตามหาผลไม้ก็เหมือนมาจุดเดิมนะครับจุดกล่องสมบัติที่เดิมนะกล่องสมบัติที่อยู่ข้างล่างนี่นะครับเราก็มองขึ้นมาข้างบนนี่จะเป็นขอดไอโขดหินโขดใหญ่ๆเลย
ดีวะ
พุ่งขึ้นไปข้างบนสุดเลย ใครบินได้ก็บินนะครับจะได้รวดเร็วในการหา
ไป
ข้างบนนี้ก็จะมีแอปเปิลหนึ่งลูก
ไปทำ
นี่ไง ยาฮูได้ไปแล้วผลไม้หนึ่งชนิดเขาต้องการคือ3ชนิดนะอย่างที่พี่บอกนะครับทุกคน ไม่มีอะไร แอปเปิลหรือระเบิดวะเนี่ยอ๋อมือพี่เองพี่นึกว่าสลักระเบิดโอเค เก็บไปดีๆครับ จากนี้ห้ามตายนะ ถ้าไม่มีเซิร์ฟ VIP คือพยายามอย่าตายนะครับ
ตายได้พี่ตายได้ตายได้พี่ลองตายดูดิ
มันไม่ตกเหรอ
ไม่ตกไม่ตกพี่ลองตายดูดิ
แมว
ไม่ตกไม่ตก
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ตกไม่ตก
ไอ้30 นาทีเกิดทีนึงไม่เอาหรอก อย่า ไปครับผมลูกต่อไปทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปเกาะเริ่มต้นเลยนะเกาะเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีลูกหนึ่งนะครับก็คือสับปะรดนั่นเอง ไปก่อน
มีสาลีป่ะพี่
สาลี่อ่ะอยู่ไว้นี่ไงอุบล เกาะอะไรนะครับแจ๊ดอ่ะ
<laughs>
เกาะเริ่มต้นอยู่ตรงนู้นนี่หว่า
วันนี้ไม่มีคน PVP เลยอ่ะแต่ไปเล่นน้ำกันหมดแล้วมั้ง
ขี่เรือครับเพื่อเจอเจ้าจะได้แฟกเมนต์รัว
เดี๋ยวมาลอง tier 10อ่ะไม่มีใครให้ลองเลยอ่ะ
โอเคครับทุกคนเจอกันเกาะเริ่มต้น let's go man ครับทุกคนมาถึงแล้วเกาะเริ่มต้นนี่ก็คือเกาะแรกของโลก3เลยนะ เราจะมาไล่หาผลไม้กัน ปึ๊บ มาเลยก็วิ่งเลยครับยาวๆ มีใครขายผลไม้ไหมเก็บของด้วยไปได้ช่วยแอดมินดับ เอาแน่อยู่ตรงไหนวะเฟรม หาไม่เจอแล้วเรา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยซ่อนผลไม้มา
ไอ้ตอนพี่เข้าไปอีกข้างหลังก็
พ่อค้าคนไหนวะ พ่อค้าคนไหนวะ
ไงหน้าพี่เลยไปไหนอ่ะหน้านั่นน่ะแผงลอยนู่นน่ะนู้นไกลๆนู่นน่ะสุดทางอ่ะ
ไหนวะนี่เหรอ
เออ
เมื่อกี้ก็วิ่งไปแล้วนี่
เห็นไหมเนี่ย อ่ะไม่ดรอป
ใครมาเก็บวะ
พี่ไปเก็บกล้วยก่อนนะงั้นนะ
เอ้ย แล้วใครมาเก็บวะเนี่ย
ไม่รู้
โอเคทุกคนตอนนี้สับปะรดคือไม่ drop นะครับนี่ถ้ามัน drop มันจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ค่อยมาใหม่แล้วกันเสียเวลามาตั้งนานแล้วเราไปดูกล้วยก่อนเลยแล้วกัน ขนาดเซิร์ฟวีเนี่ยทุกคนยังไม่ drop เลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงเกาะต้นไม้ยักษ์แล้วนะครับมาหลังจากที่เราไปเกาะเริ่มต้นแล้วผลไม้ไม่ drop นะ เราจะมาลุ้นกันว่ากล้วยจะมีหรือเปล่า แต่พี่มาตีบ่อยนะไอ้ บอส elite แถวเนี้ยคือมัน drop บ่อยนะครับ แต่สับปะรดเนี่ยต้องรอสักนิดนึง หากล้วยก่อนเลยแล้วกัน กล้วยนี่ก็มาหลังเกาะเลยนะครับมันจะเป็นเกาะแยกอยู่นะข้างบนสุดเลยเฮ้ยเห็นครับเห็นแล้วเหลืองๆนี่มีชัวร์ๆนี่ ผลที่สองเรา บานาน่านะครับหรือว่ากล้วยนั่นเอง แรม โคตรใหญ่ลูกโคตรใหญ่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรอแค่สับปะรด drop อย่างเดียวนะครับ ไปเจอกันอีกทีตอนได้ของเลย โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมยืนรออยู่นานตอนนี้สับปะรดก็เกิดแล้วนะครับนี่เลย ก็จะอยู่ด้านหลังเลยนะด้านหลังเกาะเนี่ยเหมือนจะเป็นแผงตลาดแผงสุดท้ายเลย เก็บครับตะดึง เย้ ได้มาแล้วนี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่ drop นะตอนแรกที่มา ก็ โอเคหลังจากที่เราได้นะครับผมให้เราทำการ warp กลับไปเลย ไปที่เดิมก็คือเกาะเต่านะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรา warp มาถึงเกาะเต่าเราจะมาคุยกับตัวเดิมนะที่เรารับ quest ตี ช้างนะครับแล้วก็ตีโจรสลัดที่บุกเมืองเนาะ50ตัวตัวนี้นะครับนี่เลย จะไปคุยกับเขากัน การกดคุยเนี่ยเหมือนเขาจะให้เราหาผลไม้มา3อย่างนะครับเพื่อที่จะทำเป็นกระเช้านะ นี่เราก็กดคุยเรียบร้อยจากผลไม้3อย่างเมื่อกี้ที่มันแยกชิ้นส่วนตอนนี้ก็รวมกันแล้วนะครับนี่ โคตรเท่กลายเป็นตะกร้าต้นไม้เราก็จะเอาไปให้ คนนะครับผมที่หิวข้าว อยู่ยังไงเนี่ยไปกินข้าว เราจะไปให้เขากันเขาจะอยู่ที่ป่าส้มนะครับอยู่ในเกาะนี้นี่แหละ เราไปหากันว่าป่าส้มอยู่ตรงไหน โอเคครับทุกคนพี่หาเจอแล้ว <laughs> หาตั้งนานมันมีหลายลูกนะส้ม ก็เอาง่ายๆเลยถ้าเรามาจากฝั่งนี้นะฝั่งที่ตีบอส2ชีวิตอ่ะ มันจะอยู่ลูกข้างบนสุดเลยนะครับเนี่ย ก็ดูก็ได้เนี่ยอยู่ข้างบนสุดเลย ปึ๊บ ปึ๊บกระโดดไป จะมีพ่อหนุ่มหัวเกรียนๆแต่งตัวแบบ โมเตอร์นิดนึงนะครับยืนอยู่ตรงนี้กดพูดคุยไปเลย เฮ้ อะไรไม่รู้ เขาก็บอกว่าขอบคุณ thank you so much นะครับขอบคุณมากๆ เหมือนขอบคุณเราที่เรานำอาหารมาให้นะ กดพูดคุยไป แล้วเขาก็จะบอกว่าคุณต้องการที่จะซื้อไหมฮาคิ V2 เนี่ยในราคา5 ล้านนะครับ เขาก็จะบอกว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้างนะเราก็เรียนรู้ไปเลยตริงนี่โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราซื้อฮาคิ V2 มาแล้วเรียนรู้มาแล้วเนาะ ผมงงว่าทำไมมันไม่เอาผลไม้เราไปเอ่ยปกติเราคุยเขาต้องเอาผลไม้เราไปไม่ใช่หรอเพราะว่าเขาไปกิน แต่ว่านี่คือฮาคิเนี่ยคือเป็น V2 นะครับสังเกตดูถ้าเกิด V2 กดดูมันจะเป็นใสๆนะสว่างๆกว่า V1 นะครับ สำหรับฮาคิตัวนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่1นะครับมองได้ไกลขึ้นนะสามารถมองเนี่ย ศัตรูได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็2ถ้าเป็นผู้เล่นด้วยกันเนี่ยเราจะสามารถมองได้เลยว่าเขาใช้ผลปีศาจอะไรนะครับใช้ปืนอะไรอยู่ใช้ดาบอะไรอยู่นะ แล้วก็อย่างที่3ก็จะมี ข้อดีในการหลบนะครับปกติอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูว่าหลบยังไง นี่อ่ะแต่ปกติการหลบแบบเนี้ยมันจะหลบได้ประมาณสัก เท่าไหร่นะ5 ถึง 6 ครั้งมั้งถ้าพี่จะไม่ผิดนะอันนี้มันก็เพิ่มให้เป็น10นะครับ แล้วก็การลด cooldown เวลาเราอาจจะกด ที่ทำให้ดูก็จะลด cooldown ลงนะครับ นี่สมมุติเราหลบหลบมอนอย่างนี้ใช่ไหม ที่มอนตีจะหลบอ่ะ
แม่งไม่ดีละมา
เนี่ยคือกดไม่ได้นะคือมันออกจากฮาคิละ แต่ปกติมันก็จะนานๆนิดนึงนะครับเนี่ยอันนี้ก็แป๊บเดียวก็กดได้เลยก็คือลด cooldown skill ในการกดฮาคิลงนะครับก็ประมาณนี้เลยฮาคิ V2 นะ เราก็ได้ทำมาแล้วเฮ้ยโคตรเท่ทำไม่ยากนะครับทำไม่ยากขอแค่ของครบตามเงื่อนไขเขาเนาะก็คือฮาคิ V1 ต้องมีค่าความชำนาญหรือว่าค่าฮาคิเนี่ย 5,000 นะครับผม เราก็มาทำ quest อย่างที่พี่ทำเลย ตีมอนในเมืองตีบอสแจ็คนะครับหาผลไม้มาให้ตัวบนต้นไม้กิน ก็ประมาณนั้นนะครับแต่พี่ยังข้องใจอยู่ ไอ้ตะกร้าผลไม้เดียวไว้ทำไม เอาไว้ให้เฟรมดีกว่าให้เฟรมน่าจะหิวมั้ง แอด
เนาะสภาพ
มินมันบอกว่า น้องพี่แบบยาจกไงไม่มีอะไรกินเอาไปให้น้องแล้วกันสงสารเลย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ part นี้ก็หาฮาคิ V2 นะครับผมก็ประมาณนี้เลยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้เหมือนเดิมนะครับด้านล่างเลยว่าอยากให้พี่ทำอะไรต่อนะครับผม ก็ EP หน้าเดี๋ยวเราไปทำหมัดกันพี่ว่าพี่จะเริ่มทำหมัด God Human หมัด Super Human แล้วนะ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้เลยยูฮูเอาผลไม้ไหมเอาไปแจก ลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย